สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูซีฟู้ดค่ะ นั่นก็คือปูจ๋านั่นเอง เป็นการนำเนื้อปูนึ่งสุกนะคะ เอามาผสมกับเนื้อหมูแล้วก็ปรุงรสนะคะนำกลับเข้าไปใส่ในกระดองปูอีกทีนึง แล้วก็นำไปทอด น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของปูจ๋านะคะ ก็จะมี หมูสับติดมัน เนื้อปูนึ่งสุก กระดองปู ไข่ไก่ รากผักชีกระเทียมพริกไทย พริกไทย น้ำตาลทราย แป้งทอดกรอบ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ผักชี และพริกชี้ฟ้าแดงซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำปูจ๋านะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมา ปรุงรสเนื้อหมูกับเนื้อปูกันนะคะ อันนี้ปอใช้เนื้อหมูที่ติดมันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เวลาที่ทานเนี่ยมันจะได้ไม่กระด้างเกินไป ถ้าใช้เนื้อล้วนก็เนื้อสัมผัสของปูจ๋าเนี่ยมันจะกระด้างนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบติดมันก็ไม่ต้องใช้เนื้อหมูติดมันก็ได้ ก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็มีเนื้อปูค่ะ อันนี้เป็นเนื้อปูนึ่งสุกนะคะ อันนี้ปอแกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วย ปรุงรสนะคะ ใช้รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกนะคะ ก็ใส่ลงไป ก็จะมีซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไข่ไก่ ตัวไข่ไก่เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เนื้อปูจ๋าของเราเนี่ยยึดเกาะกับกระดองปูได้ดีขึ้นนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งทอดกรอบจะใช้แป้งสาลีก็ได้นะคะ แป้งทอดกรอบนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นตัวช่วยยึดเกาะได้ดีขึ้นนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ถุงมือนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนวด ส่วนผสมนะคะ ก็นวดไปเลยค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะใช้การฟาด การฟาดเนี่ยก็จะทำให้เนื้อปูเนี่ยมีลักษณะที่เด้งขึ้นนะคะ เราก็จะฟาดไปสักพักหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ หลังจากที่นวดส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กระดองปูกันนะคะ อันนี้เป็นกระดองปูนึ่งที่เราแกะเนื้อออกมาใช้เนี่ยนะคะ เราก็ เอาตาออก เอาปากออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใส่เนื้อปูจ๋าที่เราทำเอาไว้นะคะ ลงไป ยัดลงไปข้างในเลยนะคะ ใส่ให้พูนขึ้นมาหน่อยนะคะ จะได้น่ารับประทาน ให้ตัวอ้วนๆ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนหมดนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งให้สุกกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสเนื้อหมูแล้วก็เนื้อปูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ปูจ๋าหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อปูและเนื้อหมูของเราเนี่ยสุกนะคะ ก็ใส่ลังถึงนึ่งได้เลย หลังจากที่สุกดีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทอดปูจ๋ากันค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานำปูจ๋านะคะไปนึ่งให้สุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็จะได้ปูจ๋าออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะพักให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำลงทอดก็วอร์มน้ำมันไว้ก่อนนะคะ ปูจ๋านะคะ บางสูตรเนี่ยเขาจะไม่เอาไปนึ่งก่อน เขาก็จะทอดเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราทำให้มั่นใจว่าเวลาที่เรานึ่งแล้วเนี่ยปูมันก็สุกแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราทอดเพื่อให้สีสวยเฉยๆนะคะก็น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำปูลงไปทอดนะคะ เวลาทอดก็คว่ำหน้าลงให้ระวังนิดนึงอาจจะมีน้ำมันกระเด็น เพราะว่าเวลาที่เรานำไปนึ่งเนี่ยก็จะมีน้ำหยดน้ำไอน้ำอยู่นะคะ อาจจะใช้ทิชชู่ซับสักนิดนึงเพื่อให้น้ำออกไปนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นมาก ก็เดี๋ยวเรานำลงทอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดให้สีสวยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปูจ๋าของเราหลังจากทอดก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงที่ซอยเป็นเส้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ใบผักชีสักเล็กน้อย เพื่อให้มีสีสันน่ารับประทาน โอเค ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วย ใครที่ชอบทานปูนะคะ ต้องลองทำนะคะ สำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ